สวัสดีค่ะ พบกับแอม YaitingKampong นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงจินค่ะ ต้องขออภัยความน่าสนนะคะ เนื่องจากทำงาน work from home นะคะทุกคน เพลงพี่จินเนี่ยเป็นเพลงคอนเซปต์จะออกแนวอวกาศใช่ไหม เราก็ลองมาดูว่า MV นี้จะเป็นยังไงนะ ก็คือ MV ออกตั้งแต่ 11 โมงแล้วแต่แอมเพิ่งเห็นแจ้งเตือนตอนเที่ยง ทำอะไรอยู่ โอเค งั้นไปดูกันเลยจ้า 1 2 3หล่อมาก โอ้ นี่ต่างดาวเหรอ มันต่างดาวอะไรจะหล่อขนาดนี้อ่ะ เอาจริงนะ แอมเป็นเมนพี่แท้ก็จริงแต่ว่า พี่จีมีหนึ่งเมนจ้ะ
끝나지 않을 history 나의 우주가 돼준 우리의 이야기 목적지 없이 흘러가는 저 소행성처럼 나도 그저
จริง
내려가고 있었어. 어둠 속에
MV ประมาณ 5 นาที 20 วินาที
모든 dream 새롭게 시작될 story. When I'm with you,
โอ้หล่อ
there is no
หล่อ
I got heaven to myself. When I'm with you,
หน้านิ่งมาก
there is no one else. I feel this way I never felt.
นักแสดงจริง MV ที่เคยไปถ่ายอเมริกาตอนนั้นแน่เลย ที่บินไปพร้อมพี่แท ใช่ จริงด้วย ไปเพราะไปถ่าย MV นี่แหละ โอ้หล่อจังเลย ขนาดผมยาวยังหล่อนะ
길을 비춰주는 저 은하수처럼 너는 나를 향해 빛나고 있었어. 어둠 속에 찾은 않아 나의 빛 너에게 향하는 나의 길. When I'm with you,
โอ้โหหล่อ หล่อมาก
there is no
สวยอ่ะ
I get heaven to myself. When I'm with you, there is no
สวยงามไปหมดเลย
I feel this way I never
นักแสดงคิม
I feel this way I never felt.
ว้าว กาแล็กซี่ ไอ้ดาวแก้ม ว้าว นักแสดงคัง นักแสดงคิม โธ่ รักพี่เขาหน่อยสิ เย้ โอ้โห อุ๊ย Family น่ารัก คุณคิมน่ารัก รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังสบายมากๆเลยแบบเหมือนเขาเรียกว่านั่งรถไปก็ฟังไปด้วยโคตรสบายมากเลย ส่วนมาก MV เนี้ยแอมไม่รู้ว่าจะตีความไงอามี่ก็ไปตีความกันเอาเองนะคะทุกคน จะบอกว่า MV นี้มีแต่เสพความหล่อของคิมซอกจิน คือมองตรงไหนก็มีเสน่ห์ไปหมดเลยอะดีทุกฉากแล้วก็ผมหยิกหย่อยของคุณคิมซอกจินคือน่ารักมากเลยอะเอาจริงๆนะแอมเพิ่งติ่งเพิ่งชอบบางทันไปเมื่อไม่กี่เดือน 2-3 เดือนนะ แต่จริงๆก็เฝ้าดูผลงานของบางทันมาตลอดตั้งแต่เดบิวต์เลยนะ ซึ่งพี่จินอ่ะก็เป็นหนึ่งในเมนที่แอมชอบเหมือนกัน ก็คือตอนแรกอ่ะแอมชอบจองกุ๊กใช่ไหม พอชอบจองกุ๊กเห็นคนชอบเยอะแล้วเราก็แบบว่าเราลองมาดูคนอื่นมั้ง เราก็เห็นพี่จินที่สะดุดตาหล่อที่สุดก็เลยชอบพี่จินมาโดยตลอด ก็เนี่ยเมนเนาะ แต่ว่าพอหลังๆมาเริ่มจริงจังเรากลับไปหลงเสน่ห์ของคุณคิมแทยอง <laughs> พี่จินก็หายไปเลย แต่จริงๆก็ยังชอบพี่จินอยู่นะ เราก็ถือว่าเป็นเหนือเมนของเรา เราก็ชอบเมนในบางทันสองคน โอเค ยังไงก็สนับสนุนเพลงของพี่จินเพลง The Astronaut ได้นะคะ มนุษย์ต่างดาวคุณคิมซอกจินของเรานะคะ ก็หวังว่าอาร์มี่ทุกคนจะสนับสนุนเพลงของเขานะคะ แล้วก็ไต่ชาร์ตโหวตชาร์ตเรื่อยๆ แล้วก็ปั่นวิวเรื่อยๆของ MV ของคุณจินด้วยนะคะ ก็เฝ้ารอดู stage ที่เล่นกับโคเพเลย วันนี้นะคะ น่าจะวันนี้วันที่ 28 นะคะ พี่จินบินไปอาทิตย์หน้าแหละ รอดูกันได้เลยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ว่าแอมอัพคลิปถึงไหนแล้วนะคะ สนับสนุนเพลงพี่จิน และเอ็นดูคลิป reaction ของแอมไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ อันยอง
When I'm with you, there is no one else. And I get heaven to myself. When I'm with you, there is no one else. I feel this way I never felt.